Den ser jättespicy ut.
ไม่ สีไม่สวยด้วย
Ja, man sås.
โอเคทุกคน ของนุ่มๆเสร็จแล้วจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวยกเสิร์ฟเลย เล็กจะอยู่ในฟิล์มไหม
Ja.
วางนี้ครับวางนี้ เดี๋ยวเอานี้วาง ทำไมวันจันทร์ถึงอยากกิน Tacos กินวันไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนทักทายกันวันจันทร์เนาะ
Vadå?
กินข้าวแลงกันจ้ะ
เรากิน Tacos หมายถึง
Okej, du tar det.
ทุกครั้ง
เหรอ
Mamma, jag tar allt som är okej.
Klart jag gör.
ไม่มีใครได้กินข้าวเที่ยงสองหนุ่ม ก็เลยทำเยอะหน่อยวันนี้
Jag tror ตื่น10 โมงก็กินข้าวเช้า10 โมง
เราก็ไปแข่งฟุตบอล แข่งฟุตบอลเป็นไงมั่ง
ไป แพ้
แพ้
4-0
4-0 แข่งกับ number 1ของทีมของสายใช่ไหม
Mm.
โอ้โห แพ้เขา 4-0
Och de var bra alltså. Wow.
แมทธิวบอกเขาเก่งมากเพราะงั้น <laughs> วันนี้โค้ชให้เล่น30นาทีเป็นของ ทีม ต้นสังกัด U19 นะทุก คน
Fy fan vad snällt.
เออ
Jävlar vad snällt.
ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรทุกคน
Som vanligt.
Jag brukar ta två sådana två någon.
För en.
Jag måste smaka. Det är helt.
ให้เพิ่นกินก่อนจ้ะ ส่วนข่อยนั้นมีข้าวนะจ้ะ มีข้าวกับ วันนี้เอาปลาแซลมอนออกมาตัดหาง <laughs> หางนี้แล้วก็จะมาคลุกข้าว แล้วก็จะเป็น <laughs> ข้าวแมวอะนะทุกคน
ข้าวแมว
พริกน้ำปลาบักนาวจ้ะ กินแค่นี้จ้ะมื้อนี้
บักนาว
เพราะว่าข่อยกินนำเพิ่นบ่ได้จ้ะทุกคน มันบ่อิ่มท้องแหม เออ คักนี่
คักแน่ลูกไซลา
เออ ก็มื้อนี้เห็นหนุ่มๆไปเด้อพี่น้องข่อยยุ่งๆมื้อนี้
ยุ่งยง อีหลีบอก
หัวยุ่ง
อ๋อเออหัวเหนียว
ข่อยยุ่งๆคือหัวยุ่งเด้
อืมอืม ครับ ทุกคนตอนนี้ผมเริ่ม ถักเสื้อ
ถักเสื้อแล้วเหรอหยัง
อือฮึ
เหรอ
มันออกได้
ฮะ
มันออก ที่ผมจะ
ที่จะทำคือมันเห็นแล้วใช่ไหม
อือฮึ
มันออกได้ กินจ้ะ
อือฮึ แต่ว่าใช้เวลานานทุกคน โอ้
คือเมื่อวานนี้อเล็กซื้อมาใช่ไหมแล้วเขาทำไม่ได้ทุกคนเพราะว่า เหงื่อมันไหลในมือไงเขาจับเข็มไม่ได้เมื่อวานแต่วันนี้เหงื่อไม่มี
อืม
เขาก็เลยเริ่มถัก
ครับ Vad är det fyrkant, mamma?
สี่เหลี่ยม
ฮะ
สี่เหลี่ยม
ฝากทุกคนผมต้องถักสี่เหลี่ยม
อืม
สีขาวกับสีแดงใช่ไหม
อืม
ว่าสีแดงทำหัวใจแล้วก็ สีเหลือง
สีขาวทำสี่เหลี่ยม
ครับ
อืม
เราก็ต้องทำประมาณ60อัน
ไม่น่าจะถึง
4 ชั่วโมงผ่าน ไปสิ
4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงผ่านไปได้สี่ชิ้น
Jag tror inte du hinner.
Va?
Jag tror inte du hinner.
Man kan få papper så.
60?
แม่ว่าไม่ถึงหรอก
Jag tror inte jag heller. I got me.
Ja.
One Mexican down. อร่อยเลยทุกคน
Det var bra smak på den där.
ผม ถ้าทำได้อันนี้ผมจะทำอีก
อืม
แต่ถ้าทำไม่สวยผมจะไม่ทำ
อืม จริงๆต้องซื้อมาลองก่อนสักอย่างละม้วน ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า
Mm. Där var jag snabb på bollarna. Går fort jag.
ว่าสะเด้อ
Nej, jag snackar med honom.
Han tog skeden för mig.
Går fort jag.
Vad tror du att det var? Det går fort i.
Pingis.
Ja, så var det.
Den ger ju mer mening. อันนี้ Mm. ชอบกิน
กินให้อิ่มวันนี้เยอะอยู่ น้องเอ้ยมัน ทำดีๆลูก
โอ้ยหยอง
Det var lite bättre smak på det där med både såsen kryddig och pulver kryddig.
Hot.
ตักเอาครับ อิ่มอยู่วันนี้อิ่มอยู่
อืม
1 กิโลนี่บ่อิ่มสำหรับลูกข่อยสองคนพี่น้อง สุดๆเลยจ้ะ
Men Alex äter så mycket.
ใครทำช้อนตัวนี้พังนะ
Du pekar på mig.
มันพังเลย
แมทธิวคิดว่าอเล็กครับ
Jag har inte varit hemma så det kan inte vara jag.
Du fick sommarlov för jättelänge sedan.
Nej, inte han.
10 dagar sedan.
Va?
Typ 10 dagar sedan.
Ja, före mig.
ไม่ใช่เล็กแน่ๆแม่กับแม่ทิวนี่แหละ
Jag tror det är Alex.
สองคน สองคนนี่แหละ
Men sen har ju sommarlov i september också, var det så?
What?
Mm.
แตง
ฝนตกทั้งคืนทั้งวันวันเนี้ย
Imorgon kommer det regna. Satan.
พรุ่งนี้ไปซ้อม อื้อหือฝนที่ตก
อืมก็เย็นสดชื่นดี
แต่ว่าจะเอารถไหมจะไปกับรถไหม
ไปรถเมล์อ่ะอืม
ไม่ต้องเปียก
เปียกตอนฟุตบอลอย่างเดียว
อืม กินไป Jag är så ojämn.
Kan jag ta? Mm, ja, du har. Tack.
ไม่มาเอาหนึ่งชิ้น
อ้าว
ทุกคนวันนี้ผมไม่ซื้อยาใช่ไหม
Mm.
มันลด ที่ซื้อของ
ปกติอเล็กซื้อได้กี่บาท
170
Nu kostar det?
อืม
Nu kostar det?
140 kronor.
Kostar 140?
170 140 kronor.
Jaha. Jag tror jag sa 140.
ก็ถูกอยู่
Waste of money.
ปวดขี้ก็ไปขี้ไป อิ่มแล้วก็ไป
ขอบคุณครับ
เออ
Thank you for the food.
จ้าทุกคน อิ่มแล้วจ้ะหนุ่มๆกินแบบสะใจมากจ้ะทุกคนจ้ะ
แกไปนี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้ะทุกคน สำบายดี สวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Tillbaka.